สวัสดีครับ Football Bloody Hell ครับ ก็ ยูไนเต็ด ไม่ได้ลงสนามมา 2 สัปดาห์ ผลการแข่งขัน ก็ยังคง ไม่เปลี่ยนไปนะครับ เกมที่แล้วแพ้อาร์เซนอลพักฟีฟ่าเดย์มา 2 สัปดาห์ ก็แพ้ให้กับไบรตัน อันดับแรกก็ต้องชื่นชมไบรตันก่อนนะครับว่า มันก็คุณภาพนะครับ การจ่ายบอล เท้าสู่เท้า การให้บอล นะครับ การใช้พื้นที่ การเล่นทีมเวิร์ก อันนี้ก็ต้องให้เครดิตคู่ต่อสู้ก่อนนะครับว่ายอดเยี่ยมสมราคา แต่ทีนี้เนี่ยกลับมาที่ฟากของยูไนเต็ดนะครับ กับความพ่ายแพ้คาบ้าน 1-3 แบบแพ้เต็มๆ มันจะต้องมองไปที่อะไรก่อนดี นะครับ โอเค นักเตะเล่นไม่ดีก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ แล้วปกติเนี่ยดูบอลกับแนทก็จะต้องบอกว่า ตัวผมเองนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมพยายามจะนำเสนอมาตลอดเนี่ย ผม ไม่เคยที่จะ กลด่าโค้ช ด้วยอารมณ์ ไม่เคยครับ แต่ว่าอะไรบางอย่างที่มันต้องวิจารณ์ หรือมันเป็นความจริงนะครับ มันก็ต้องพูด เราให้กำลังใจทีมของเรานะครับ แต่อะไรที่มันไม่ดี แฟนบอลก็ต้องวิจารณ์ได้ตามที่เห็นนะครับ สิ่งที่ เราคิดกันไว้ก่อนเกมอยู่แล้วนะครับ อันดับแรกคือตัวริมเส้นหายไป 2 คน แอนโทนีเฟดยาวไปจัดการนะครับ เรื่องของ คดีนะครับ เรื่องของ ประเด็นผู้หญิงนะฮะ เจดอนซานโช สโมสร ปรับให้ไปซ้อมเดี่ยว แล้วก็ตัดจากทีมชุดใหญ่ไปก่อน ทีนี้พอขาดปีกไป 2 คน ถ้ายูไนเต็ดจะเล่นแผนเดิมแผนตามธรรมชาติ เหมือนที่เคยเล่นมาครับ ก็คือปรับไปใช้ 4-3-3 หรือไม่ก็ 4-2-3-1 มันก็เหลือแค่ตัวริมเส้นตัวเดียวล่ะครับ ที่จะส่งลงเล่นได้ ก็คือฟาคุนโด เปตรี แฟนๆคาดหวังให้ส่งฟาคุนโดลงเล่นที่สุดเลยครับ ไม่ใช่แค่แฟนเมืองไทยนะครับ เจมส์ ดักเกอร์ เทียร์ 1 เทเลกราฟ ผู้สื่อข่าวอังกฤษยังรายงานว่าแฟนบอลที่นั่นก็เชียร์ให้ฟาคุนโดลง โอเคครับ มันอาจจะมี เหตุผลอะไรบางอย่างที่เทนฮากเขาไม่ตัดสินใจเลือกฟาคุนโด เกมรับไม่ดี ซ้อมไม่ดี หรืออะไรหลายๆอย่างที่ณตอนนี้ ถ้าผู้สื่อข่าวยังไม่ไป หาข่าวมาผมก็ยังไม่สามารถทราบได้ แต่ก็สามารถสรุปได้ว่าเทนฮากไม่ไว้ใจให้ฟาคุนโดเปตรีเล่นเป็นตัวจริงนะครับ ทีนี้จะปรับหมากกันอย่างไร ตอนแรก เห็นแผนผังการเล่น 4 2-3-1 หรือเปล่า หรือว่า 4-3-3 หรือเปล่า โดยที่บรูโน่ เฟรนเดสเล่น เป็นตัวริมเส้นฝั่งขวา โอเค แฟนๆ รู้สึกไม่โอเคกับการเห็นบรูโน่เล่นริมเส้นขวาอยู่แล้ว แต่พอดูเกมไปปุ๊บ 3 นาที 4 นาที 5 นาทีเรารู้เลยครับว่า เทนฮากจัดหมากแบบ diamond ครับ วางแคซิเมโร่เป็นตัวต่ำนะฮะ คริสเตียน เอริกเซนกับสกอตแม็กทูมิเน เป็นกลาง เหลี่ยมด้านข้างของเพชร แล้วก็ด้านบนเป็นบรูโน่ ง่ายๆครับ ไม่ต้องมีภาพอะไรทั้งนั้นนะฮะ เราก็จะต้องเข้าใจไปด้วยกันว่า ไอ้แผน diamond เนี่ย1แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แทบไม่เคยใช้นะครับ ยุคโอเลกุน่าโซชาที่ใช้ diamond ก็นับเกมได้ แล้วก็ไม่มีความทรงจำจากผมว่าแมนยูไนเต็ดใช้แผน diamond แล้วเล่นดี ทีนี้เทนฮาก เลือกแผน diamond โดยที่ มันมี ดอกจัน ตัวโตๆเลยครับ กับการใช้แผนนี้ก็คือคุณต้องมีฟูลแบ็กที่เก่งมากเพราะอะไร แผน diamond นะครับ อ่ะมันคือกลาง4ตัวกลาง4ตัวโดยที่ตัวต่ำตัวหนึ่งตัวสูงตัวหนึ่งใช่ไหมฮะ แล้วก็ตัวกลางตรงนี้2คน โดยที่2คนที่เล่นด้านข้างเนี่ยต้องมารับผิดชอบเกมรุก ฝั่งด้านข้างและเกมรับฝั่งด้านข้างด้วยเช่นกันแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าสมมุติว่าฟูลแบ็กของคุณโดนรุม มิดฟิลด์ที่ยืนด้านข้างของ diamond จะต้องมาช่วยฟูลแบ็กฝั่งนั้น ในยามที่ ฟูลแบ็กพยายามจะบุกมิดฟิลด์ด้านข้างก็ต้องมาช่วยเกมรุกและมิดฟิลด์ด้านข้างก็ต้องมีพลังมากพอในการวิ่งขึ้นวิ่งลงนี่คือข้อแรกและข้อที่2มิดฟิลด์คนนั้นนะครับจะต้องมี sense บอลไม่ว่าจะเป็นการยืนตำแหน่ง นะครับการซ้อนเพื่อน การคิดเร็วทำเร็วการช่วยเกมรุกการอยู่ในพื้นที่ที่ถูกต้อง ประเด็นสำคัญก็คือสิ่งเหล่านี้ครับ ไม่มีในตัวของสกอตแม็กทูมิเน่หรือมีน้อยมาก sense บอลการหาพื้นที่ นะครับเราเคยคุยเรื่องแม็กทูมิเน่กันมาเยอะมากแล้ว ส่วนคริสเตียนเอริกเซนโอเค sense บอลมีครับแต่ไม่เด่นเรื่องเกมรับและพละกำลังมีจำกัด นี่คือข้อจำกัดแล้วนะครับอย่างแรกของข้อจำกัดนะอย่างที่2ถ้าคุณจะเล่น diamond คุณต้องมีฟูลแบ็กที่เก่งมาก เก่งมากในที่นี้คือ เกมรุกก็ต้องเทพเกมรับก็ต้องเทพรับผิดชอบได้ทั้งหมด ฟูลแบ็กที่เล่นแผน diamond แล้วเป็นระดับโลกนะครับคือคาฟู อดีตฟูลแบ็กในตำนานทีมชาติบราซิล แล้วโค้ชที่ใช้แผน diamond แล้วมัน work เนี่ยมันหาน้อยมากๆครับเพราะก็อย่างที่บอกไปมิดฟิลด์ด้านข้างคุณต้องเก่งแล้วฟูลแบ็กคุณต้องเก่งมาก ก็ชัดเจนนะครับว่าฟูลแบ็กของแมนยูไนเต็ดมันค่อนข้างห่างไกลจากจุดนั้น นี่แหละครับคือ ข้อจำกัดของแผน diamond แล้วก็ปรากฏว่า นอกจาก press ไม่จนแล้วก็เรื่องหนึ่งเพราะไบรตันเขาก็ต่อบอลดีมาก แต่ทีนี้ครับพอไบรตันเขาแก้ press ด้านบน แล้วไปบุกด้านข้างปุ๊บโล่งครับ มันต้องโล่งอยู่แล้ว คือบางทีเราจะไปโทษอาดาโลหรือว่าเรกิลอนอย่างเดียวไม่ได้ เพราะอย่างที่บอกไปคือ มันไม่มีปีกครับ นั่นหมายความว่ามิดฟิลด์สองข้างด้านข้างมันต้องมาช่วย แล้วถ้าช่วยไม่ทันปุ๊บจบเลยครับ มันก็คือ <laughs> ความหดหู่ดีๆนี่เอง นะครับ แล้วมันก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น ประเด็นคืออันนี้ก็ต้องวิจารณ์แบบตรงไปตรงมานะครับว่า เทนฮากเลือกมาเปลี่ยนแผน diamond ในเกมที่มันเสี่ยงเกินไปครับ คือถ้าคุณจะใช้แผน diamond ลองแผนนี้ ในเกมที่เจอกับเบอร์ลี่ฟอเรสหรืออะไรต่างๆ อันเนี้ยพอเข้าใจ แต่คุณมาใช้ในเกมที่เจอกับทีมที่แบบ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคของนักเตะ แล้วก็ tactical นะครับของทีมเนี่ย คือมันเชี่ยวกรากมากอย่างไบรตัน ฉะนั้นมันเสี่ยงเกินไปครับ แล้วพอมันไม่ได้ผล คุณก็ต้องรับเสียงวิจารณ์ จาก สิ่งที่แฟนบอล คาดหวังนะแฟนบอลส่วนมากคาดหวังแล้วกันนะครับ ง่ายๆก็คือเอ้า ก็เล่น 4-2-3-1 หรือว่า 4-3-3 เหมือนเดิมไป แล้วก็ ฟาคุนโดเปตรีเล่นตัวจริง คือมันง่ายมาก ฉะนั้นเสียงวิจารณ์จากแฟนบอลนะครับในเพจหรือว่าในโซเชียล ก็คือแค่คำหนึ่งคือเทนฮากคิดมากเกินไป ประเด็นต่อไปนะครับ เรื่องของการเปลี่ยนราสมุสฮอยลุนออก อันเนี้ยผมต้องโน้ตไว้ก่อนว่ามันอาจจะมีเหตุผลครับฮอยลุนเพิ่งหายเจ็บมาเล่น90นาทียังไม่ได้ต้องไต่ระดับความฟิต อันนี้ก็เรื่องนึง หรือว่าเขาอาจจะเจ็บเทนฮากเลยเปลี่ยนออกก็ได้ แต่มันก็มีความหงุดหงิดของแฟนบอลอยู่แล้วล่ะครับว่าเฮ้ยสกอร์ตาม ถ้าราสมุสฮอยลุนเนี่ยยังไม่หมดแรงเนี่ยเฮ้ยมันยังต่อไหวไหม โอเคเกมหน้าเจอบาเยิร์นครับกลางสัปดาห์แต่ว่าเฮ้ยเกมเนี่ยต้องเอาหน้างานก่อน แฟนบอลก็เลยโห่กันลั่นเลยครับตอนที่เปลี่ยนฮอยลุนออกแล้วก็ส่งมาซิยาวลงมาแทน คือสกอร์ตามเปลี่ยนมาซิยาวก็ไม่เป็นไรครับแต่ฮอยลุนออกไป อันนี้แหละคือที่แฟนบอลรู้สึกว่ามันค้านสายตา นะครับแต่ผมเข้าใจนะถ้าฮอยลุนจะไต่ระดับความฟิตเล่น90นาทียังไม่ได้หรือว่าเจ็บนะครับ นั่นคือเรื่องหนึ่ง ต่อไปครับเรื่องของมาคัสแรชฟอร์ด ผม เข้าใจแรชฟอร์ดอย่างหนึ่งนะคือ เวลาเขาเครียดมุ่งมั่นอะไรมากๆหรือว่าตั้งใจอะไรหลายอย่างเกินไปเนี่ยคือโลกทัศน์เขาอ่ะมันจะ หุบเหลือแค่นี้ครับ จากเดิมที่แบบโอ้โหแรชฟอร์ดจริงๆแรชฟอร์ดผมว่าเขาเล่นเป็นทีมได้นะ เขาเป็นคนที่ คือรู้ว่าจังหวะไหนควรทำอะไรถ้าเขา enjoy กับฟุตบอลถ้าเขาไม่กดดัน ถ้าเขาเล่นฟุตบอลอย่างสนุกแต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันโดยเฉพาะ หลังจากสัญญาใหม่หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบได้ค่าเหนื่อยสูงขึ้นนะครับมันกลายเป็นว่าพักหลังมาคัสแรชฟอร์ดเล่นฟุตบอลเครียดทีนี้พอเครียดปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ ไม่มองเพื่อนไปข้างหน้า ยิงอย่างเดียวล็อกตัดยิงล็อกตัดยิงมันคือแรชฟอร์ดร่างเก่า ที่แฟนๆวิจารณ์กันว่าจังหวะนรกนั่นเองผมคงไม่มีอะไรที่จะไป พูดถึงแรชฟอร์ด แบบเจาะลึกหรืออธิบายเพราะทุกท่านคงเห็นแรชฟอร์ดในร่างนั้นไปแล้วและมันค่อนข้างจะกลับมาอีกครั้งในวันนี้ครับคำถามคือในเมื่อแรชฟอร์ด สติสมาธิหรือว่าความ enjoy กับเกมมันหมดไปแล้ว การเปลี่ยนอเลฮันโดร กานาโชลงมา ในช่วงท้ายเกมจริงๆครับในช่วงไม่ถึง10นาทีสุดท้าย มันเป็นการเปลี่ยนช้าไปไหม ไม่ว่าจะเป็นเฮนเดบาลเมชบี้ที่ลงมายิงได้นะครับ หรือ การเปลี่ยนตัวสำรองแหลกเลยในช่วงท้ายอันนั้นมันคือหน้างานมันต้องแก้แล้วครับ แต่ว่าสิ่งที่ อันนี้คือการแก้เกมเปลี่ยนตัวนะฮะ ถอดฮอยลุนออก ถ้าฮอยลุนไม่เจ็บจริงๆหรือไม่ไหวจริงๆเนี่ยฮอยลุนคือตัวหลักตัวสำคัญความหวังเดียวในการจบสกอร์นะครับนี่คือข้อแรกแล้วเปลี่ยนหมากลงมาหมากมีประโยชน์นะครับ อย่างน้อยก็คือไปเชื่อมเกมเก็บบอลได้แต่ว่าหมากมีพลังในการ pressing ที่ค่อนข้างน้อย แล้วหมาก นะครับ ก็พักหลังก็ชัดนะครับว่าฝากความหวังได้ยาก ข้อดีเขามีนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็มีเยอะเช่นกันฉะนั้นการถอดฮอยลุนค้านสายตาการเปลี่ยนกานาโช ค้าน ลงมาช้าเกินไปก็ค้านสายตา ผมย้อนกลับมาที่ประเด็นสกอตแม็กทูมิเน่นะครับคือจริงๆมันมีข้อจำกัด ว่า มิดฟิลด์ตัวกลางของเราถ้าเป็นชุดใหญ่นะครับคือถ้าไม่เอาเยาวชนพวกแดนกออะไรลงมาเลยนะเพราะว่าไมนูยังเล่นไม่ได้ อัมราบัต ยังไม่ฟิต ฉะนั้นถ้าคุณจะจัด diamond เนี่ยมันเหลือกลางตัวเดียวแล้วครับที่จะส่งลงมาได้คือแม็กทูมิเน่เพราะว่าฟันเดอร์เบกเนี่ยชัดเจนว่าไม่ใช้แล้วเตรียมปล่อย แต่ถ้าคุณใช้ 4-2-3-1 หรือว่า 4-3-3 คุณไม่จำเป็นต้องใช้สกอตแม็กทูมิเน่ครับคุณลองนึกภาพนะ 4-2-3-1 อ่ะผมให้เป็น 4-2-3-1 เลย มิดฟิลด์2คนยืนกันแน่นๆคาเซมิโร่อาจจะไม่ได้โอ้โหเท่าเดิมและไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจับบอล ความคล่องตัว ความคล่องแคล่วว่องไวคือถ้าคาเซไม่นิ่งแล้วอย่างน้อยเอริกเซนอีกคนหนึ่งยืนใกล้ๆกันช่วยคุมพื้นที่มันจะยังโอเค แต่ทีนี้พอเป็น diamond ปุ๊บนะครับ คาเซต้องมาคุมพื้นที่หน้า back four คนเดียวเหมือนเดิมแล้วมิดฟิลด์2คนคุณก็จะต้องถ่างออกไปช่วยด้านข้าง กับแบ็ค ไม่ว่าจะเป็นเกมรุกแล้วก็เกมรับ คือ ฟังก์ชันมิติมันเปลี่ยนไปหมดเลยครับ ส่วนที่เห็นบรูโน่ลงไปช่วงท้ายก็คืออ่ะ มันก็อาจจะมองว่าคาเซไม่ไหวแล้วอ่ะ นะครับแล้วมันจะหามิดฟิลด์มาคุมข้างล่างคนเดียวมันก็ต้องณเวลานั้นนะครับมันก็ต้องเป็นบรูโน่เพราะบรูโน่ออกบอลจากด้านหลังได้ดีเทนฮากก็ต้องใช้บอล direct ละแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่มาพยายามแก้นะครับในช่วงท้ายเนี่ย มันก็ต้องย้อนกลับไปสู่จุดแรก ที่ แฟนเพจแฟนช่องบางส่วนผมไม่แน่ใจว่ามีคิดเหมือนผมหรือเปล่าที่ก็อาจจะพูดในภาษาแฟนบอลง่ายๆว่าเทนฮากคิดเยอะเกินไป ผมก็ไม่ได้บอกว่าถ้าจัด 4-2-3-1 ฟาคูยืนปีกขวาแล้วจะชนะนะครับ แต่ มันคือความ balance มันคือความเป็นธรรมชาติที่ทีมเล่นกันอยู่แล้วเพราะว่า diamond เนี่ย คุณเปลี่ยนแผนเลยนะครับฟังก์ชันของ diamond มันต่างจาก 4-2-3-1 เลยนะ และที่สำคัญก็คือ นักเตะชุดใหญ่หลายคนเพิ่งกลับมาจากแคมป์ทีมชาติคุณเวลาซ้อมแผนนี้ น้อยมากครับไม่ถึง 2-3 วันแล้วคุณเปลี่ยนแผนเลยแล้วมาเจอกับไบรตัน ถ้าสมมุติวันนี้ยูไนเต็ดชนะไบรตันโอเคเสียงชื่นชมมาเลยโอ้โห genius แต่ โอกาสเสี่ยงที่มันจะไม่ได้ผล มันมากกว่าอยู่แล้วครับ เพราะคุณมีเวลากับ diamond แค่นิดเดียว แล้ว diamond เนี่ยมันเป็นแผนที่จำกัดมากๆฟังก์ชันนักเตะมันต้องพร้อมจริงๆแล้วนักเตะชุดนี้ของยูไนเต็ดก็ยังไม่พร้อมสำหรับแผน diamond ครับ นี่คือ สิ่งที่เอาว่าตามตรงนะฮะผม เข้าใจว่าแฟนบอล บางส่วนจะเริ่มไล่เทนฮากแล้วคือจากผลงานเกมนี้ มีแฟนบอลบางส่วนตั้งคำถามก่อนหน้านี้อาจจะมีไล่มากขึ้นวิจารณ์มีเต็มอยู่แล้วแน่นอน ส่วนตัวผมเองนะครับ เกมนี้ขอวิพากษ์วิจารณ์เทนฮากนะ ต้องขออนุญาตวิจารณ์จริงๆ เพราะ ถ้าคุณ back to basic ทำทุกอย่างให้มัน simple ใส่ปีกธรรมชาติลงไปตั้งแต่แรก มันอาจจะมี balance เกิดขึ้นมากกว่านี้ครับ คือ เกมนี้มันคือแบบ calamity มันคือ เขาเรียกว่าไงอะการ ร่วงหล่นอย่างหายนะกับ ความไม่เข้าใจแผนการเล่นความยอดเยี่ยมของคู่ต่อสู้ ที่เขาอาศัยจุดอ่อนของเราตรงนี้นะครับที่เราไม่เข้าใจแผนและไม่เหมาะกับแผนมาเล่นงานเรา ผมเองก็ไม่ใช่ คนที่ ไล่โค้ช อยู่แล้ว แล้วก็จะไม่กลด่าโค้ชด้วยอารมณ์ถ้ามันยังไม่วิกฤตแบบจริงๆแต่เกมนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเอริกเทนฮาก ต้องได้รับเสียงวิจารณ์ครับเพราะว่าการตัดสินใจหน้างานของคุณ คุณเลือกทางเสี่ยง แล้วมันพลาด ก็ หวังว่าเทนฮากจะยืดหยุ่นมากขึ้น คิดมากให้น้อยลง แล้วก็ใช้นักเตะในฟังก์ชันที่มีลงสนามนะครับ ผมเข้าใจว่าหลายท่านหัวร้อนครับ มันคือการออกสตาร์ทซีซั่นที่ไม่ดีเลยของยูไนเต็ดนะครับ แต่ก็เอาละ มีบาเยิร์นต่อไปนะ ซึ่งก็ต้องดูว่าจะจัดยังไงนะครับ แล้วเกมต่อไปในลีกเจอเบอร์ลี่ ก็หวังว่ามันจะค่อยๆฟื้น ค่อยๆ กลับมาอยู่ในสภาพที่ดีเหมือนเดิม แฟนช่องแฟนเพจวิจารณ์ได้นะครับ เต็มที่นะครับ ก็ขอให้อยู่ใน limit อยู่ในขอบเขต community เราขอให้คุยกันด้วยเหตุผลด้านฟุตบอล วิจารณ์โค้ชได้ครับ ถ้าจะไล่ก็ไล่ได้ครับ <laughs> แต่ก็เอาละนะครับ ไล่อย่างเป็นเหตุเป็นผลนะครับ พยายามอย่าหัวร้อนกันมากจนเกินไป แต่หัวร้อนก็เข้าใจนะครับ ก็ให้ดูบอลกับแนทเป็นที่ <laughs> รับอารมณ์หัวร้อนของทุกท่านได้ก็แล้วกัน นะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับ Football Bloody Hell นะครับ หลังเกมเจอ บาเยิร์นมิวนิกนะครับ แล้วก็ช่วงท้ายขอบคุณด้วยนะครับกับผู้สนับสนุนของ Football Bloody Hell นะครับ ขอบคุณ Ari Football นะครับ ร้านขายอุปกรณ์กีฬาฟุตบอลที่มีคอนเซปต์ว่า Football for All หรือว่าฟุตบอลของทุกคนครับ สามารถหาซื้อสินค้า Ari ได้ที่ arifootballstore.com หรือว่าที่ร้าน Ari Football ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ พลาดได้ ล้มได้ สุดท้ายก็ต้องให้กำลังใจแล้วก็เชียร์กันต่อไป ผมยังหวังว่าทุกเกมต่อจากนี้ พอมันแพ้เกมต่อไปผมหวังว่าผมจะได้ยิ้มบ้าง ผมอยากจะแบบ เปิดคลิปสวยๆแล้วก็ชนะบ้างนะครับ ผมก็ยังเชื่อมั่นและศรัทธาว่ามันก็ต้องมีวันที่เราชนะบ้างแหละ มันก็ต้องมีวันที่เราแก้ปัญหาเหล่านี้อะไรต่างๆนะครับ แล้วมันจะกลับมาได้ แต่ในเมื่อวันนี้มันแพ้ ในเมื่อวันนี้มันไม่ดี ก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์กันไปตามความจริงครับ ต้องอยู่กับความเป็นจริงนะฮะ แล้วก็เชียร์ทีมกันต่อไป ลาไปก่อนครับ ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ที่จะเข้ามาด้านล่างนะครับ ยังไงก็เชียร์ทีมเดียวกัน ไปกันต่อครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ